โปรตีนแบบไหนดีที่สุดสำหรับร่างกายมนุษย์ ข้อมูลล่าสุดองค์การอนามัยโลกเนี่ยได้ออกมาให้ความจริงเกี่ยวกับโปรตีนที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ หรือโปรตีนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ป่วยนะครับ เรามาดูข้อมูลกันนะครับว่าโปรตีนที่คนส่วนใหญ่คิดว่าดีสำหรับร่างกายมนุษย์ ก็จะเป็นกลุ่มโปรตีนที่เป็นจากเนื้อสัตว์ เนื้อปลา นม ไข่ต่างๆนะครับ แต่อย่าลืมว่ากลุ่มโปรตีนเหล่านี้นะครับยังมีส่วนที่เป็น 1 เป็นคอเลสเตอรอล 2 ยังมีสารตกค้างในอุตสาหกรรมการเลี้ยงดูต่างๆ เพราะฉะนั้นโปรตีนจากสัตว์หรือกลุ่มเนื้อนมไข่ยังไม่บริสุทธิ์พอสำหรับร่างกายมนุษย์ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วย แล้วเรามาดูสำหรับกลุ่มโปรตีนจากพืชนะครับ โปรตีนจากพืชไม่ได้มีน้อยกว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์ กลับมีมากกว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์ด้วยซ้ำนะครับ เรามาดูข้อมูลกันนะครับว่าใน 100 กรัมความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย ท่านดูได้เลยว่าเนื้อหมู 100 กรัม โปรตีน 19.1 นะครับ เนื้อวัวเนี่ย 100 กรัม โปรตีน 20 เนื้อไก่เนี่ยจะอยู่ที่ 18 ใช่ไหมครับ และไข่เป็ดไข่ไก่จะอยู่ที่ 12 หรือว่า 13 ทีนี้เรามาดูฝั่งที่เป็นกลุ่มโปรตีนจากพืช โดยเฉพาะกลุ่มถั่วงาลูกเดือยต่างๆนะครับ ท่านดูได้เลยว่าถั่วแดงนะครับ 20 เนาะ ถั่วเขียว 24.4 นะ ถั่วเหลือง 34 เพราะฉะนั้นนะครับบอกได้เลยว่ากลุ่มโปรตีนที่บริสุทธิ์และมีมากที่สุดมาจากพืชนะครับ ท่านต้องทำความเข้าใจตรงนี้ใหม่ทำไมต้องเป็นโปรตีน Nature N นะครับ Nature N คือโปรตีนพืชนวัตกรรมที่สกัดจากธัญพืชนะครับ กลุ่มถั่วงาลูกเดือยเนี่ยจาก 100 กิโลให้เหลือเพียง 3 กิโล แค่นั้นยังไม่พอนะครับ เขาสามารถที่จะดูดซึมเอาไปใช้งานได้เกิน 99% นะครับ แล้วก็ย้ำว่าโปรตีน Nature N ถึงแม้จะมีถั่วเหลือง แต่เป็นถั่วเหลืองที่เป็นออร์แกนิกไม่ GMO ประเด็นสำคัญคือมันเป็นหน่วยย่อยก็คือเป็นอะมิโนแล้ว ซึ่งไม่ใช่โปรตีนเพียวๆ เหมือนท่านได้จากเนื้อสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้น Nature N จึงแตกต่างจากโปรตีนพืชในท้องตลาดทั่วไป ซึ่งเหมาะสำหรับทุกชีวิตเลยนะครับ ไม่เพียงแค่กลุ่มผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มผู้ป่วย NCD กลุ่มผู้ป่วยความดันไขมันเบาหวานมะเร็งไตวายพวกนี้นะครับ จริงๆแล้ว Nature N เหมาะสำหรับทุกชีวิต เพราะนี่คือโปรตีนที่บริสุทธิ์ที่มาจากธรรมชาติ 100% ADP คืออาณาจักรสุขภาพความงามที่ยั่งยืน ให้ ADP ดูแลท่านและครอบครัวของท่าน และคนที่ท่านรัก